สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็ ปั่นเลาะมานะคะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ ทางเข้าร้านตานึกนะคะ เราเคยมาแล้วนะคะสองครั้งสองครั้งแล้วเนาะแต่วันนี้เมย์ก็จะมาหาลุงนะคะจะมาหาคุณลุงก็เลยปั่นเลาะมานะคะ ก็รถจอดไว้หน้าป้ายอบตเอ่อทางเข้านะคะ ทางเข้าหมู่บ้านท่าลานนะคะโอท็อปตัวนี้จะพาชมนะคะดอกไม้สวยงามเนาะ ทางเข้าร้านอาหารตะนึกแล้วก็ร้านอาหารอะไรอีกร้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์เคยทำคลิปฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปแล้วนะคะมีดอกเข็มสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เดดมอสก็เลื้อยสวยงามนะคะดอกดอกไม้กระถางนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชมความสวยงามของ ต้นไม้ดอกไม้นะคะสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นไหลรู้นะคะแฝนกระถางก็เป็นทางเข้าร้านอาหารนะคะร้านอาหารนะคะอยู่ด้านในนู่นตรงนี้ตรงนี้จะเป็นร้านลุงนึกนะคะก็เปิดประมาณสิบโมงเช้านะคะนี่นะคะสิบโมงเช้า เป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆค่ะร้านอาหารตานิดนะคะ ก็ร้านอยู่ข้างในนะคะก็จะเป็น ติดชายแม่น้ำเจ้าพระยาใครได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะก็เชิญนะคะเพื่อนๆค่ะมาแวะเชิญชิมอาหารริมน้ำตรงนี้จะมีข้างอบตตำบลกระแชงนะคะติดกับป้ายทางป้ายองค์โครงการโอท็อปนะคะของท่าลานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ชมดอกไม้สวยงามกับเมย์นะคะ ข้างในด้านใน ก็เสียงเรือจากริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบว่าภาพไหวหรือเปล่าเมย์ลืมดึงภาพกลับมานะคะ ตรงนี้นะคะ มาส่องชมดอกไม้สวยงามกันนะคะเพื่อนๆค่ะทั้งต้นไม้ดอกไม้เลยนะคะก็ทางเข้า ร้านอาหารกระแชงมอนนะคะเพื่อนๆค่ะกระแชงมอนนะคะโอ้ต้นอะไรใบสวยใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ พาเลาะชมนะคะ ไปนะคะไปต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเดินไปเลาะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันกับเมย์นะคะ ไปจ้า เสียงเรือนะคะเสียงเรือ เรือขนส่งสินค้า นี่ต้นขิต้นขานะคะ แต่นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ ดอกสีขาวๆเพื่อนๆ ใครรู้จักมั่งว่าต้นอะไรนะคะ ก็เป็นสวนหย่อมของร้านอาหารลุงนึกนะคะ <laughs> นู้นย้ายออกไปไว้ตรงนู้นหญ้าขึ้นนะคะ ฝนตกหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ ปกติจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ตรงทางเดินนี้นะคะ แต่ตอนนี้ย้ายไปแล้วนะคะ ก็มีการมาตัดแต่งกิ่งไม้เนาะ ต้นไม้กิ่งไม้นะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ นู่นนะคะ เห็นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะคะ เรือ สมัยก่อนนะคะ เอี้ยมจุนสมัยก่อนเขาเรียกเอี้ยมจุนหรือเปล่าเมย์ไม่ทราบนะคะ ก็มาจอดไว้นะคะ ก็ปลดระวางไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่สภาพยังอยู่ในการใช้งานได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ทางร้านอาหารลุงนึกก็มาตั้งนะคะ มาตั้งโชว์ไว้ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ นี่นะคะ เป็นเรือกระแชงนะคะอ๋อเขาเรียกเรือกระแชงมิน่านะคะ แถวนี้เขาถึงเรียกว่าตำบลกระแชงนะคะ เป็นที่มาของอบตก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะอบตตำบลกระแชงนะคะ ก็มองเข้าไปแล้วไม่เจอคุณลุงนะคะ ก็ผิดหวังเล็กน้อยนะคะ <laughs> ผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า ไม่ออกมาสายเนาะลุงแกคงหิวข้าวแล้วแหละเนาะแกคงกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีเรือขนส่งสินค้า ขึ้นมารับสินค้านะเพราะว่าดูจาก ลำเรือแล้วเอ่อ เรือไม่ปริ่มน้ำเลยนะคะ เรือขึ้นสูงประมาณนี้คือว่า ไม่มีสินค้านะคะ ก็เป็นขาขาขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าขาขึ้นนะคะนี่นะคะ ร้านอาหารของลุงนึกนะ ส่วนร้านกระแชงมอนก็จะอยู่ถัดไปจากร้านลุงนึกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ มาสดชื่นยามเช้าด้วยกันกับเมย์นะคะ เมย์ก็ชอบมานั่งนะคะ ถ้ามาช่วงเช้าๆนะคะเมย์จะมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะมีคนมา ต่อเรือไปตกปลานะคะ นี่นะคะก็มีมาจอดไว้นะคะ ก็คือเป็น เป็นท่ารับคนออกไปตกปลานะคะ เพื่อนๆค่ะเพราะตรงนี้ห้ามตกนะคะ ห้ามตกปลา ก็มีเรือ ส่งสินค้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆ ก็สดชื่นสดชื่นนะคะ ถึงแม้อากาศจะร้อนแต่ก็ บรรยากาศสดชื่นนะคะนี่นะคะ ก็เรือลากจูงก็ปิดหัวปิดท้ายนะคะขาล่องเนาะเพราะว่าลาก ขึ้นไป รับสินค้าไม่ได้ไม่ได้เอาสินค้าไปเรือก็จะไม่หนักมากเนาะก็จะใช้เรือลากแค่ลำเดียว แต่เวลาขาล่องถ้าสินค้าหนักเนาะต้องใช้ลากถึงสองลำนะคะเพื่อนๆค่ะก็ช่วยกันดึงเนาะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเลาะชมบรรยากาศตรงนี้ก็ลอยปีน้ำท่วมก็เซาะเอาบ้านเรือนพังไปนะคะ หลายหลังนะคะนี่ค่ะก็เหลือแค่นี้เมื่อก่อนนี้เห็นไหมจากตอเสานะคะ มีบ้านเรือนของประชาชนนะคะ มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ดูจากซากเสานะคะนี่นะคะก็ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้นะตรงนู้นก็มีแมคโครนะคะ มาไม่ทราบทำการติดตั้งหรือทำอะไรอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอกอะไรอยู่ตรงนู้นนะคะ จะเป็นเสาเข็มก็ได้นะคะ ฟากนู้นก็เหมือนกันนะคะ ก็ทำการส่วนใหญ่จะทำหน้าท่านะคะ หน้าท่าขึ้นเรือจอดเรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะก็มาตอกเสาเข็มกันนะคะ แล้วก็มีวัดนะคะ มีวัดหลายวัดนะคะเมย์ก็ยังไม่ทราบชื่อว่าวัดอะไรบ้างนะคะแถวนี้เนาะต้องถามกับชาวบ้านแถวๆนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะก็ตรงนู้นไม่ทราบว่าเป็นบ้านหรือเป็นวัดนะคะ ทรงไทยสวยงามมากเลย แต่ไม่เหมือนบ้านเลยเนาะแต่ยอดเป็นยอดทรงไทยนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะแต่หน้าคล้ายๆวัดนะ <laughs> คล้ายๆวัดเหมือนกันนะเพื่อนๆค่ะ แต่ตรงนี้วัดแน่นอนนะคะ เพราะเห็นโบสถ์นะคะ แต่ด้านนู้นไม่เห็นโบสถ์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านทรงไทยนี่โอ้โหใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้องแบบรวยมากๆเลยเพราะยอดยอดแหลมแบบโอ้โหหลายยอดมากๆนะคะอันนี้ยอดแหลมทรงแบบนี้นะคะ ทรงไทยโบราณแบบนี้สูงแพงนะคะ คู่ละไม่รู้แบบตกเป็นหลักแสนเนาะนี่นะคะ งามนะคะ แม่น้ำก็สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะก็นี่นะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงมากๆแหละนะคะ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการมา <laughs> ของเมย์นะคะเพราะเมย์ไม่ได้หวั่นเรื่องแดดนะคะเพราะเราเป็นคนแบบไม่ได้แบบกลัวแดดนะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.